เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว One Punch Man The Strongest กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมเอ้ยอย่างที่บอกนะครับพอดีว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับผมรู้สึกเจ็บคอนะแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะครับผมเนื่องจากนะ <laughs> ถอดเสื้อนอนนะครับทั้งร้อนแล้วก็เปิดแอร์ด้วยเย็นเข้ามาอีกร้อนเจอเย็นก็เลยนวดเลยเป็นไข้ไม่สบายแล้วนะครับนะแต่ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะครับก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนะฮะกลัวเพื่อนๆจะไม่มีอะไรดูนะครับผม และในวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำนะครับผมศึกดวลนะรวมศึกดวลนะครับผมตั้งแต่รอบเอาสักแปดทีมนะฮะจนถึง final รอบชิงชนะเลิศของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากันเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะไปดูว่าผมจะแก้แค้นกับคุณเซียวแห่งกิวนากามะได้ไหมนะฮะแล้วก็นะเส้นทางการต่อสู้เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะเป็น trick นิดนึงให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคือ trick ของคอซอมบี้แมนของทีมฮีโร่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับก็คือทีมฮีโร่นะฮะของเราที่เราจะเอาไปลงศึกดวลนะครับเมื่อวันเสาร์ไม่ใช่ไม่ใช่จะเอาไปลงเอาลงมาแล้วนะครับเมื่อศึกดวลของวันเสาร์นะฮะคอซอมบี้แมนอย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่ว่านะฮะลูกไฟเนี่ยเราจะได้ก็ต่อเมื่ออ่ามีสถานะกระดูกหักสีแดงหรือว่าเกิดโล่ทนทานขึ้นมาใช่ไหมครับถึงจะได้ลูกไฟกลับมาแต่ว่าในทีมเราฮีโร่ตอนนี้เนี่ยนะฮะตัวที่เราควรจะใช้เปิดก่อนทั้งหมดสามตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่มีกระดูกหักเลยและไม่มีโล่ทนทานเลยนะครับนั่นก็คือนะฮะ Watch Dog Man หนึ่งนะครับผมทัตสึมากินะสองแล้วก็ G Not สาม สามตัวนี้ไม่มีโล่เลยนะครับไม่มีโล่ไม่มีกระดูกหักเลยนะอุตส่าห์ได้ ลูกไฟมาจากอ่า passive skill ของอ่า อ่าหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ครบสามตัวที่จะออก skill ก่อนได้นะครับนั่นก็คือหนึ่งมันมันจะมีวิธีอยู่สามวิธีนะครับผมหนึ่งนะครับเราต้องเอากาโร่นะฮะเข้ามาแจมอยู่ในสามตัวนี้นะครับ ต้องเป็นตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองนะครับเพื่อทำให้ติดกระดูกหักและเราจะสามารถใช้ skill ulti ของอีกตัวละครหนึ่งตัวที่สามได้อ่านั่นข้อที่หนึ่งนะ ส่วนวิธีที่สองนั้นนั่นคือนะครับ เราจะต้องโดนนะครับคือฝั่งศัตรูเนี่ยโจมตีมาเพื่อให้เกิดโล่ทนทานของ Silver Fang ของปู่ Silver Fang ของเราก่อนดังนั้นถึงเราถึงจะมีอ่า skill ที่สามใช้นะครับแต่ว่าก็จะเป็นข้อเสียเปรียบที่เราไม่สามารถออกก่อนสามตัวได้แม้แม้ว่าเรามีความเร็วที่จะมากกว่าทีมศัตรูเมื่อเราโดนศัตรูโจมตีมาก่อนและอาจจะเป็น G-Not ด้วยดังนั้นก็อาจจะเสียเปรียบที่ว่าเราอาจจะมีฮีโร่ตัวของเราตัวใดตัวหนึ่งตายไปก่อนหรือว่าพลังลดเหลือน้อยนะครับผมนั่นคือวิธีที่สองก็จะออกเสียเปรียบเป็นหนึ่งคือเราต้องช้าฝั่งฝั่งตรงข้ามสักอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ และวิธีสุดท้ายวิธีที่สามนะครับผมนะที่ผมทำได้อยู่ตอนนี้นั่นก็คือนี่นะครับ skill rune อมตะเกาะอมตะเลเวลสองนะครับเกาะอมตะเลเวลสองเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เกาะอมตะเลเวลสองนี่นะครับโล่อมตะนะอ่าเอฟเฟกของมันของเลเวลสองเนี่ยก็คือมอบสถานะความทนทานแก่เพื่อนร่วมทีมแนวหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดอ่า นั่นก็คือนะครับเมื่อเริ่มต้นเกมมาเลยนะเมื่อเริ่มต้นเกมเลยเนี่ยนะตัวสามตัวแถวตัวหน้าของเราเนี่ยจะเกิดโล่ทนทานขึ้นมาเลยแบบของแท้งท็อปนะครับสามตัวอ่าเมื่อเกิดโล่ทนทานขึ้นนั่นหมายความว่าเราจะได้ลูกไฟเพิ่มมาแล้วอีกหนึ่งลูกอ่านะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนั่นจะทำให้นะครับทีมในคอฮีโร่ของซอมบี้แมนของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ skill ทั้งหมดสามครั้งได้เลยนะครับนะได้ทั้ง Watch Dog Man นะครับทัตสึมากิแล้วก็จินนอสคือตัวอะไรก็ได้ที่เราตั้งใจให้เป็นตัว damage สามตัวหลักถ้าเราไวกว่าศัตรูให้ออกก่อนเลยสามตัวนะครับ เอาละครับเกริ่นนะครับวิธีการใช้คอซอมบี้แมนในทัวร์ฮีโร่มาก็พอแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมตั้งแต่รอบแปดทีมนะฮะอ่ารอบสิบหกทีมแล้วกันสิบหกทีมแปดทีมแล้วก็จนถึง final นะฮะว่าเราผ่านการต่อสู้ยังไงจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ช่วงนี้นะครับ อากาศมาแปรปรวนนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมยังไงผมต้องขอตัวไปรักษาตัวให้หายดีก่อนเราจะรีบกลับมานะครับเจอกับเพื่อนๆทุกคนมาไลฟ์สดให้เพื่อนทุกคนดูนะฮะไม่ลืมแน่นอนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยยังไงนะครับวันนี้คลิปนี้ฝากกันแค่นี้ด้วยนะครับอ่ะไปลุยกันเลย
不愉快、消えて。不愉快、消えて。
焼却砲。
終わりだ。くたばれ。
不愉快、消えて。
螺旋焼却砲。螺旋焼却砲。
不愉快、消えて。
螺旋焼却砲。
終わりだ。くたばれ。終わりだ。くたばれ。
不愉快、消えて。
受けてみろ、絶技。
螺旋焼却砲。
不愉快、消えて。
螺旋焼却砲。